สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยเสียป้ออีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการฝนมีดกรีดยางนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันทุกภาค ทุกพื้นที่ไหมครับ นี่จะเป็นหลักสูตรของผมนะครับ มีดซื้อมาจากตลาดธรรมดานะครับ หน้าขาดไปสิวะ ดูนะครับ มันจะไม่ ซื้อมาแล้วมันมี ตอนแรกครับ หินหยาบครับ หินหยาบเบอร์180ถูไปเรื่อยๆครับ ถู อย่างนี้นะครับ ถูกัดตัวนี้ครับ ถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆครับ แล้วเราค่อยมาลงหินละเอียด นี่เขาเรียกว่าหินหยาบ <laughs> เนี่ยมันยังวะ มาขั้นตอนที่สองครับ ใส่หินละเอียด นี่ครับ มันจะเป็นคมใช่ไหมครับนี่ เราต้องลบ เอาหิน ลบให้ ลบเหลี่ยมนี่ครับ ลบเหลี่ยม แล้วมันจะกลมลักษณะนี้ครับ มันจะลงกับร่องมีด จะเข้ากับร่องมีดพอดีเลยครับ ถู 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 ถูไปเรื่อยๆ ถู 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 ถูไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ครับ ยังไม่ได้อยู่นะครับ ถูอย่างนี้ครับ ให้มันได้ ร่องมันสวยๆ ถูอย่างนี้เพื่อฆ่าตามดนะครับ มันจะเป็นตามด เหล็กมันจะเป็นตามด มันเป็นมีดก้านวาล์ว ร่อง 85 ถูข้างนี้ก็ถูนะครับ ข้างนี้ก็ถู ถู ถูเรื่อยๆครับ ถูไปเรื่อยๆครับ ถูตรงนี้ก็ถูครับ ข้างในนี่ก็ถู ถู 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 ข้างในก็ถู ถู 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 ไปเรื่อยๆ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ หินหยาบครับ ทีนี้หินหยาบครับ หินละเอียดครับ ละเอียดสุดเลยครับ ดูนะครับ ฝนเสร็จเราจะทำวิธีการตัดกระดาษให้ดู ว่ามันจะเข้าแค่ไหน ถู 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 ถูไปเรื่อยๆครับ จนเข้า นี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะไปตัดกระดาษให้ดูนะครับ คอยดูนะครับ